จัดกีฬาภายในจังหวัดที่นี่ จัดกีฬาภายในจังหวัดเฮา สมมติว่า เหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทเอามาอัดเป็นเหรียญทองเข้าใจไหม เหรียญ5 บาทเอามาอัดเป็นเหรียญเงิน เหรียญ เหรียญ5 บาทอัดเป็นเหรียญเงินเข้าใจไหมบ่แล้ว เหรียญบาทน้อยอัดเป็นเหรียญนั่น เหรียญยังสู เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดง เราก็ให้ความหมายมัน ตัวนี้ บ่แล้วต้องเอาหนังสือเฮ็ดหนังสือมาไว้ เวลาจะแข่งกีฬา ต้องให้ความหมายมันเพื่อที่ว่าพูดเพื่อกระตุ้นให้เด็ก เข้าใจไหมนั่นแหละนี่เวลานั้น ไม่ต้องไปซื้อเขาเจ้าก็ได้เวลานั้น ของฟิลิปปินส์
จากอากาศโทวุฒิชัยมาสุขครับ
วุฒิชัยมาสุขแม่นตัวนั้น ต้องล่มไปได้นี่ล่มฟิลิปปินส์เด้อ เจอกันตลอด
อย่างหนุ่มอย่างแน่น
คำค่าซักหลงทางมึงเอ้ยเบิ่งเอา
29 นะครับเจ้าเอ็ม
เวลาตีกันเด้อ
จังหวะเร็วเข้าออกเร็วครับ
แล้วรู้
ดูครับแหม โอ้โหซ้ายเข้าเน้นๆเลยครับจังหวะบวกกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ฟิลิปปินส์นี่เป็นมายอนพีน่านะครับในมุมแดงวุฒิชัยมาสุขในมุมน้ำเงินครับมายอนพีน่าสูงกว่าช่วงชกดูเหมือนจะได้เปรียบวุฒิชัยมาสุขนิดหน่อย
บ่แล้วลูกมันมีหมองสังเกตได้ไงไหม เบิ่งดีแล้วนี่ เข้าใจไหมเป็นนอกขึ้นมาแต่ว่านอกยัง นอกหุ่นเด้น่ะ
เป็นนักมวยที่สูงถึง 189 เซนติเมตรเลยนะครับทางด้านของพีน่า
ครับ
จากนั้นโอ้โหแต่ระยะไม่ใช่ปัญหาครับ 1-2 ตรงนี้ ของเราได้หนากว่านะครับดูกล้ามเนื้อนี่
เบิ่งดีๆเบิ่งพอสักตีเด้น่ะ
ขึ้นเต็มเลยครับ โอ้โหเข้าอีกแล้วครับซ้าย
ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึง
มีฮุกขวาสั้นๆเข้าเหมือนกันนะครับ การตกนี่ก็ประมาทไม่ได้ครับ
พูดแล้ว
มีความเสี่ยงที่จะโดนบวกอยู่แล้ว ของเขานี่เป็นมวยหนุ่มเลยนะครับ20 ปีเท่านั้นเอง สภาพร่างกายก็สดกว่าของเราครับแต่ว่าแหมเจอเก๋าแบบวุฒิชัย ปล่อยการ์ดตกแล้วนะครับ
ถอดอีก
วุฒิชัยมาสุขนี่ชนะในรอบก่อนชนะอินโดนีเซียนี่แบบชนะขาดเลยนะครับ แบบ 30-24 ก็มีครับคะแนน
อีกแล้วแตกก็แตกแตกก็แตก